การวิตกกังวลคิดมากเกินไป มันไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาในวันพรุ่งนี้ได้เลย เพราะว่าปัญหามันอยู่ที่วันพรุ่งนี้มันไม่ได้อยู่ที่ตอนนี้
อืม
แต่มันกลับทำลายความสุขหรือสันติสุขของเราในวันนี้ครับ และที่สำคัญคือพอเราวิตกกังวลเครียดมากๆ เรานอนหลับไหม
ไม่หลับครับ
วิตกกังวลมากๆ เรากินข้าวลงไหม
ไม่ครับ
เราแก้ปัญหาได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ก็เพราะเพราะอะไรเพราะมันเราเครียดอยู่ในบ้าน แต่ปัญหามันอยู่ในที่ทำงาน
ครับ
ฉะนั้นพี่อยากจะบอกว่าความหมายก็คือว่าถ้าเราคิดวิตกกังวลมากเกินไป นอกจากวันนี้เราจะแก้ปัญหาของพรุ่งนี้ไม่ได้แล้ว วันนี้เรายังไม่มีความสุข เรายังนอนไม่หลับ สุขภาพเราก็แย่ วันพรุ่งนี้ตื่นไปทำงาน เราก็จะงง เราก็จะไม่มีสมาธิที่จะไปแก้ปัญหาครับ ฉะนั้นการวิตกกังวลหรือคิดมากเกินไป ไม่ได้ช่วยให้เกิดการแก้ปัญหาใดๆครับ ฝึกที่จะเอาชนะความวิตกกังวลของเราให้ได้ สู้ๆครับผม